เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ แล้วก็เอ่อหรือจะเป็น Super Thanks นะครับ สมัครสมาชิกนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น Shell นะครับ Advance Power นะครับ ก็เป็นสูตรเฉพาะนะครับของ Shell นะครับ เป็น Shell Pure Plus Technology นะครับ ตัวนี้จะเป็น Fully Synthetic นะครับ เป็นน้ำมันของมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ oil น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ ความหนืด สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ก่อนเลือกใช้ความหนืดตัวนี้นะครับ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า รถบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ความหนืดเริ่มต้นที่ สามสิบ นะครับ บางบางรุ่นเริ่มต้นที่ สี่สิบ บางรุ่นเริ่มต้นที่ ห้าสิบ หกสิบ นะครับตัวเนี้ยจริงๆจะเหมาะกับรถที่เริ่มต้นที่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็อาจจะใช้งานออกต่างจังหวัดนะครับ คือคู่มือเริ่มต้นที่ สี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่เราเป็นพวกที่วิ่งทีห้าร้อยถึงพันโลตลอดนะครับ วิ่งในที่นี้คือวิ่งต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งแล้วพักเหมือนไรเดอร์นะครับ คือวิ่งเนี่ยวิ่งระยะยาวจริงๆนะครับ คือวิ่งเยอะกับเอ่อวิ่งเยอะกับกับวิ่งวิ่งวิ่งระยะทางเยอะ มันมันคนละข้อกันนะครับ วิ่งเยอะหมายถึงว่าขับยาวเลยนะครับ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ จากเชียงใหม่กลับมากรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเอ่อเราวิ่งทริปอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งไปซื้อข้าวแกงหน้าปากซอยไปส่งเพื่อนซอยนู้น มาจอดรองานเหมือนไรเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อย่างนี้ถือว่าวิ่งวิ่งเยอะ แต่วิ่งไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ ก็ใช้เบอร์ สี่สิบ พอนะครับ ตามคู่มือรถแต่ละรุ่นนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเหมาะกับพวกที่วิ่งทริปไกลๆยาวๆจริงๆ หรือว่า รถเก่านะครับ อย่างเช่นคู่มือติดรถเบอร์ สี่สิบ แล้วรถใช้มานานมากๆนะครับค่า clearance มันขยายขึ้น ลูกสูบมันหลวมหรือแหวนมันหลวม หรือมีการกินน้ำมันเครื่องผิดปกติเยอะนะครับ แต่ไม่ได้รั่วนะครับ วาล์วก็ตั้งปกติแล้วนะครับ ทุกอย่างปกติ แต่มีการกินน้ำมันเครื่องนะครับด้วยด้วยที่ว่ารถอาจจะวิ่งไป สองแสน โล สามแสน โลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเบอร์สี่สิบ สำหรับรถบางคันก็ อาจจะเอาไม่อยู่แล้วเพราะเครื่องมันหลวมนะครับ ก็สามารถขยับมาเบอร์ห้าสิบได้เลย ทั้งนั้นที่เราไม่ได้วิ่งไกลไม่ได้วิ่งทริปนะครับ อ่าก็ก็ช่วยได้นะครับหรือว่ารถ ตระกูลบางตระกูลที่ใช้เบอร์สามสิบเริ่มต้นใช้ไปใช้มาเครื่องหลวมมากๆนะครับตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้ นิดหน่อยนะครับ แต่หลักๆแล้ว ก็แนะนำให้ใช้เบอร์ตามคู่มือรถนะครับ อัปเกรดได้ไม่เกินหนึ่งเบอร์นะครับแต่ถ้าใครสงสัยว่า ผมใช้งานแบบนั้นแบบนี้รถรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ จำนวนกิโลเท่านั้นเท่านี้ใช้เบอร์อะไรดีครับใช้ตัวนี้ดีไหมใช้ตัวนั้นดีไหมก็ ลองคอมเมนต์สอบถามผมได้ผมแนะนำได้นะครับเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ก็พิมพ์ข้อมูลไว้หน่อยให้ผม ตัดสินใจหน่อยว่าเออคุณควรจะใช้ตัวนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ช่วยได้นะ <coughs> เอาเป็นว่าตัวเนี้ยเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัว Shell Ultra Power นะ ก็เขาทดสอบที่ ระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ ตัวผมเองอ่ะก็ใช้เป็นหมื่นโลอยู่แล้วนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์เชลสังเคราะห์ร้อยนะครับอย่างเช่นตัวท็อปของเขาเป็นตัวเทานะครับก็ วิ่ง หมื่นสอง หมื่นสามพัน นี่ไม่มีปัญหาเลยครับคือใช้งานได้นะครับแล้วก็ อัตราการระเหยต่ำมากนะครับด้วยเทคโนโลยีเชลพัทของเขาอะนะครับ อื <coughs> ม ตัวนี้ก็น่าจะเป็น น้ำมันเครื่องกรุ๊ปสามนะครับเป็นกรุ๊ปสามนะ ตัวสีเทาน่าจะใส่พวก Additive เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่ผมเดานะ เอ่อตัวนี้มาตรฐานอเมริกาได้ เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับ เจ เอ เอส โอ เอ็ม เอ ทู นะครับอ่า สามารถใช้ได้ทั้งคลัตช์เปียกและคลัตช์แห้งนะ เอ็ม เอ ทู อ่ะนะครับ สำหรับ การใช้งาน นะครับที่หนักหน่วงได้นะครับ หนักหน่วงนี่ก็มีหลายแบบนะเออบางคนเข้าใจผิดนะว่าผมขับไรเดอร์ครับผมใช้งานหนักหน่วงไม่ใช่นะครับคุณนะใช้งานเยอะนะครับเมื่อคุณใช้งานเยอะคุณก็ต้องเอ่อ บำรุงรักษาเร็วขึ้นนะครับจาก อาจจะหลายเดือนก็กลายเป็นเดือนเดียวนะครับเพราะคุณขับเยอะนะครับขับเยอะกับหนักหน่วงไม่เหมือนกันนะครับ อืม หนักหน่วงจริงอาจจะเป็นการขึ้นเขานะครับกินกำลังเครื่องเยอะอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าวิ่งพื้นราบก็แค่วิ่งเยอะนะครับไม่เหมือนกัน ผมผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะครับแต่ถ้าสงสัยก็ถามผมได้นะครับผมก็ถ้าไม่ไม่ได้ลำบากว่าอะไรก็อาจจะอธิบายให้ฟังนะครับอืม เอ่อตัวเนี้ยจากที่ผมใช้นะครับ ศูนย์ถึงแปดพัน กิโลเมตรเนี่ยค่อนข้างลื่นนะครับค่อนข้างลื่นเลยนะ ลื่นไม่แพ้ตัวสีเทาเลยนะครับแต่สีเทามันจะมีแบบกิมมิคที่ลื่นกว่านิดนึงนะครับเออลื่นกว่านิดนึง แต่สีเทาผมบอกก่อนนะครับผมใช้ อ่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผมไม่ได้ใช้ห้าสิบเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นพิเศษหน่อยก็คือต้องเลือกใส่รถนิดนึงนะครับ ผมก็เลยแบบอ่ะ รถผมเยอะนะผมก็เลยลองสั่งมานะครับมัน มันต้องมีคันที่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับไม่ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็เลยเอามาใช้ดูนะ จากที่ใช้อ่ะศูนย์ถึงแปดพันถือว่าลื่นมากนะครับลื่นเลย เอ่อ อัตราการระเหยค่อนข้างต่ำนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาเป็นเทคโนโลยีเพียวพัทนะครับอัตราการระเหยต่ำมากนะครับ อืม ความลื่นถือว่าลื่นมากๆเลยความข้นใสเนี่ย ตอนใส่นะครับน้ำมันเครื่องมันไม่ได้ใสมากมันก็มีความมีความขุ่นอยู่นิดนึงนะครับซึ่งตัวน้ำมันเครื่องเนี่ย มันไม่ได้เหลวจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนืดจนเกินไปมันอยู่ระดับกลางๆนะครับคือ feeling มันเป็นแบบ อืม feeling เป็นแบบกลางๆนะครับไม่ดืดเกินไม่ข้นเกินนะ อ่า feeling ประมาณนั้น นะครับ เอ่อ การเข้าเกียร์นะครับการขับขี่การเข้าเกียร์อะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยนะครับก็ อืมความรู้สึกผมนะ มันก็ใกล้ๆกับตัวสีเทานะครับคือการเข้าเกียร์อย่างเงี้ยกึบกับกึบกับเนี่ย มันก็เข้าดีนะครับเข้า เข้าแบบกระชับดีปึ้งปั้งปึ้งปั้งปึ้งปั้งนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ไหลกรึบเข้าไปอย่างนั้นนะครับมันเป็นแบบปึ้งปั้งปึ้งปั้งปกติของมันนะครับคือเข้าเกียร์ คือผมไม่เข้าใจบางคนอาจจะแบบว่านิ่มกับไม่นิ่มหรือไงอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ แต่หลักๆที่ผมเห็นนะมันก็ feeling นี้หมดนะครับก็คือ ตั้งคลัตช์ถูกตั้งอะไรถูกมันก็เข้าปกติไม่ได้ไปฝืนแบบคันเกียร์ไม่ได้ไปฝืนสปริงเกียร์อะไรอย่างนี้นะครับก็คือก็เข้ากดกดมันก็เข้าอะนะครับกำคลัตช์สุดนะครับกดปึ๊กมันก็เข้านะครับ อืม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวแบบอุ้ยกดปุ๊บ เกียร์ไหลกลับเลยอย่างเงี้ยมันก็ อ่า ตามราคานะครับแต่ตัวเนี้ยผมถือว่าโอเค นะครับราคาไม่สูงมากเป็นกรุ๊ปสามที่อายุการใช้งานสูงมากนะครับ การเข้าเกียร์ไม่ได้ขี้เหร่ปานกลางแล้วกัน นะครับให้ปานกลางไป นะ จากที่ผมใช้น้ำมันเครื่องมานะครับให้ปานกลาง ราคาเท่านี้ใช้ได้ กิโลเท่านี้นะครับความลื่นความไหล โอเคเลยนะครับลื่นปกตินะครับไม่แย่เลยดีเลยแหละ นะครับผม ก็ใช้มาถึงหมื่นนะครับ คือหลัง แปดพัน เนี่ยมันอาจจะ drop ลงนิดนึง ขอโทษนะครับ คือเหมือนหวัดลงคอด้วย คือหลัง แปดพัน เนี่ยมันอาจจะ drop ลงนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ คือผมพูดได้เลยว่าเชลเนี่ยถือว่าน้ำมันเครื่องเขาดีนะครับ อืม แล้ว การเผาไหม้เนี่ย ช้าล้างคราบเขม่าอะนะครับ ก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ คือน้ำมันเครื่องเนี่ยออกมายังไม่ได้ดำจนเกินไปนะครับ ยังอมน้ำตาลอยู่นิดนึงนะครับ อืม หลักๆมันก็ประมาณนี้นะครับ การระเหยเนี่ยหมดห่วงเลยของเชลนะครับ เพียวพัทอ่ะ ผมดูแล้วแบบการระเหยมันค่อนข้างต่ำอ่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่า เพื่อนๆจะไม่เช็คเลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันความสมบูรณ์ไม่เท่ากันนะ ผมแนะนำให้เช็คนะครับ อืม หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ การระเหยต่ำค่อนข้างลื่นนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะ การเข้าเกียร์ก็กลางๆนะครับ ใครยังไม่เคยลองก็ลองดูนะครับ น้ำมันตัวตัวพวกนี้อยู่ในศูนย์ดูคติด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ดูคติเขาจะใส่ตัวท็อปคือสีเทานะครับ อันนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับ เป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่แบบใช้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเบอร์หนืดๆนะครับ แต่ผมขอเตือนนะนะครับว่า ศึกษาคู่มือให้ดีนะครับว่ารถเราติดรถความหนืดเท่าไหร่นะครับ อย่าไปใส่เกิน มากจนเกินไป เกินหนึ่งเบอร์ได้ตามตามการใช้งานนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักหรือว่าไม่ได้ออกทริปอะไรอะไรขนาดนั้นจริงๆ ไม่ต้องเพิ่มครับใส่เบอร์เดิมนะครับ ยิ่งเราใส่หนืดอะน้ำมันเครื่องมันมันแทรกไปไปปกป้องได้ช้าลงนะครับ แล้วก็ พอมันไปปกป้องได้ช้าลง มันก็เกิดความเสียหาย พอมันหนืดมาก มันต้องใช้กำลังเครื่องมากในการแบบขยับรถนะครับ มันก็จะกินกำลังเครื่อง พอกินกำลังเครื่อง รถก็เกิดความอืด อืดก็ กินน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะไม่ลื่นเท่าที่ควรนะครับ เสร็จแล้วมันก็เกิดความร้อนสะสมด้วยนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ จะใส่น้ำมันเครื่องดีให้ตายนะครับ ถ้าเราเลือกความหนืดไม่ไม่ไม่ตรงตามการใช้งาน ไม่ตรงตามที่รถต้องการนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ